แกล้งจีบเพื่อนสนิทพี่คนนี้มันดูแลได้ไง เฮ้ย
มึงรู้จักเหรอมึงไปไว้
อย่าไม่ เอาก็เห็นอยากกินจริงเหรอ
อุ้ย
ฉันชอบเธอบอกรัก
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิกโตตาซี่กตาตามโปโก สำหรับวันนี้นะทุกคนก็อยากจะบอกว่าเรานะครับผมก็จะมาทำคลิปตามคำขอเป็น EP 2 ที่ทุกคนแบบว่าเรียกร้องโหยหวนกันมาใช่ไหมล่ะจากคลิปที่แล้วที่ผมทำคลิปอะไรวะแกล้งจีบเพื่อนสนิทไปใช่ไหมแล้วก็แบบว่าผลตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมก็เลยอยากจะทำแบบว่า ภาคต่อหน่อยเพราะว่า คนชอบไงแล้วแบบเวลาไปทำบิ๊กไบค์คนก็บ่นแบบว่าไม่เห็นหน้าดูเลยครับทุกคนไปดูคอมเมนต์สิพอผมทำบิ๊กไบค์ก็บ่นพอผมทำอย่างอื่นก็บ่นทุกคนจะเอาอะไรเขาทุกคนก็เม้นมาสิผมก็จะได้แบบว่าตามใจทุกคนได้ถูกน่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงทุกคนถูกใจแต่ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่ไหนด้วยช่างมันเถอะคือวันนี้เนี่ยแผนการของเราเช่นเดิมนะครับผมเราจะมาแกล้งจีบน้องเจนสายเปย์แต่ว่า คือต้องบอกว่าเขาก็อาจจะรู้แผนการของเราไม่มากก็น้อยแล้วนะครับนะครับวันนี้มันจะเกิดการเนียนขึ้นน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันจะกร่อนนับภาษาอะไรจากหัวใจคนทำไมมันจะไม่กร่อนหัวใจคนเรานะมันมีอยู่4ห้องนะครับมันก็ต้องมีสักห้องแหละนะครับที่ผมแบบเข้าไปได้อุ้ย แป๊บนึงทุกคนมันโทรมานะแป๊บนึง เอาทุกคนน้องมันมาด้วยเอาแล้วมันจะไปยังไง แป๊บนึงนะทุกคน เอานี่ไงนางมาแล้วเนี่ยว้ายเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวมันบ่นทุกคนมันต้องบ่นผมแน่เลยอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้น้องเจนก็ขึ้นมาแล้ววันนี้เราจะไปเนี่ยต้องพี่พิซซ่าต้องเป็นคนบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายคลิป1วันในม.กรุงเทพ
ว้าว
เอาที่วันนั้น
ตื่นเต้นมาก
ที่ลงคลิปไปมีคนชอบมากเลยนะปกติไม่ค่อยมีวิวแสนเท่าไหร่นะแต่
จริงเหรอ
คลิปนั้นวิวแสนกว่าแล้วคนสวยๆเขาสู้ไม่ได้นะ คนเขาชอบคนขายขำ <laughs> เราเล่น เขาชอบคนน่ารัก
ไม่แนะนำน้องก่อนอันนี้น้องสาว
ไม่แนะนำ อันนี้น้องสาวหันไปมองกล้องสิ
มองกล้อง
หน้าเหมือนกันไหมคนไหนชื่อเจนคนไหนชื่อโจนจริงๆมันมีเหมือนกว่านี้อีกนะทุกคน
<laughs> 83อะค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรเนี่ยน้องเจน
วันนี้ก็เห็นเขาบอกมีงานแล้วเพื่อนเราก็มาหลังมอ
ก็มา ใครมาเพื่อนเรา
คือน้องทับตัวจนกูพูดไม่ได้ประเด็นนะ
เอาจริงๆตอนแรกอันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนเพราะว่าตอนแรกอ่ะไม่นึกว่าน้องจะมาด้วยไม่บอกล่ะจะได้เอารถซีวิกมาน้องจะได้ไม่ต้องลำบากเพราะว่าพี่คนนี้มันดูแลได้ไง
อย่าไปฟังนะจูนปิดหู
ฟังแล้วจนปิดนี่หิว
<laughs> วันนี้เขามี cheer day ใช่ไหมเนี่ยมันเรียกว่า cheer day ปะหรือไม่ใช่
เชเด
แล้วทำไมเขาถึงมีเต้นลีดกัน
ใช่วันนี้ผมจะพามาดูลีดด้วยนะลีดหลายคนน่ารักนะที่มอกรุงเทพจริงเราเคยมาถ่ายลีดด้วยนะตอนนั้นไปถ่ายอะไรนะน้องเบฟ
เบบที่มีคู่จิ้นอะ
อันนี้ก็เพื่อนเรามาเรียนด้วยกันนะเราเรียนด้วยกันตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วน้องเบฟเนี่ย
เกาะกระแสเพื่อนเหรอเนี่ย
เราเกาะหน่อยเราก่อนเราเรียนด้วยกันเราเรียนด้วยกันกับน้องเบฟมากี่ปีนะ
เออ ก็ต้อง4 ปีปะ
ประมาณ4 ปีนะฮะ
เอ้ยไม่แต่ว่าคนอื่นเขา4 ปีพี่พิซซ่าเขาประมาณ6 ปี
จริงๆก็ช่วงที่แบบว่าเพื่อนจบไปก็คิดถึงนะแบบเฮ้ยเพื่อนกูจบหมดแล้วโดยเฉพาะน้องเจนอ่ะไม่มีใครให้แบบ แกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
เป็นไรอ่ะ
มึงเราซ้อนสองอยู่
ไอคนนี้ชอบกรีดเนาะ
เดี๋ยวคนคอมเมนต์กรีดอะไรนักหนาอ่ะ
เอาจะไปไหนกันก่อนเอาให้เลือก
นิเทศก่อนกินข้าว
นิเทศศาสตร์สาขาบอกแชทติ้งนะจูรู้ป่าวว่าปกติพี่ไปกินข้าวอะไรกับเจนที่มอ
ไม่รู้
ก็ถูกแล้วนี่พี่ชอบไปกินกับไอ้เจนเอ้ยกินข้าวกับเจนอะไรเงี้ยตอนเลิกเรียนก็ชอบไปแบบร้านว่าใจดี
ร้านป้าใจดีตรงไหนวะ
อ้าว
ลืมอ่ะ
ไปเรื่องขอไปดูหลังมอก่อนว่ามีใครมาหรือยัง
เด็กมากรุงเทพเขาก็รวยมีตังค์กันนะ
ทำไมหรอ
ดูดิขับรถกันอ่ะ
เอ้าแต่พี่พิซซ่าก็ไม่ได้นะตอนนั้น
แต่พี่พิซซ่ามีรถเยอะมากนะ
พี่พิซซ่าอยู่ปี2พี่พิซซ่าขับอะไรบอกเขาไปปี2
ขับแท็กซี่
ขับเบนซ์ ปี1ขับแท็กซี่ปี2ขับเบนซ์เอาจริงๆแต่นี้
ปี 3ขับแก๊ป
เอาแต่จริงๆก็ต้องขอบคุณน้องเจนนะที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะที่แบบไม่
อยู่ตั้งแต่รถแท็กซี่อ่ะ
รังเกียจกัน ใครเนี่ย
เฮ้ย มึงรู้จักเหรอมึงไปไว้
อย่าไม่ เอาก็เห็นมีบิ๊กไบค์ไงก็อาจจะรู้จักพี่พิซซ่าไง
อุ้ย โลกหมุนรอบตัวมึงจริงๆ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาน้องเจนไปกินข้าวด้วย จูรู้เปล่าปี1เจนเคยบอกรักพี่นะ
เจนหน้ามืดตามัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เคยบอกรักพี่จริงๆเขาบอกว่าตอนนั้นซื้อนี่มาให้ซื้อที่โกนหนวดเป็นวันเกิดพี่วันที่18 กันยายน 2542เขาก็บอกว่าอ่ะซื้อที่โกนหนวดมาให้เพราะพี่ชอบเอาหนวดเนี่ยไปถูแขนมาไงอย่างเงี้ย
อันนี้จริง
แล้วแบบอ่ะเอารีบเอาไปใช้นะจะได้แบบถูแบบได้แบบสบายๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวลงไปหาอะไรกินดีกว่าเนาะ
ปกติถ้ารู้ใจกันก็ต้องรู้สิว่า
รู้
อะไรอะ
ยำแหน
ส่วนซ่าชอบกินขนมปังในห้องน้ำค่ะไปนั่งกินในห้องน้ำคนเดียว
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนดูดิเขาใส่ใจผมมากผม โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปไหน เอาบอกสิ
เรากำลังจะเดินทางไปอ่ะ
อย่าทำเสียงแบบนี้มึงพูดด้วยโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวกินอะไรนะครับ
ลงอ่ะ กินข้าวทำไมต้องซูมใกล้ๆซ่าคือทำไมต้องซูมใกล้หรือกล้องมึงไกล
ไม่ไกลก็คิดไม่ใช่
ไม่ใช่คือจะพูดอะไรคือเอาดี
แล้วถามก่อนว่าตอนนี้
เอางี้เรากำลังจะไปทานข้าวที่โรงอาหารนิเทศกัน
ทำไมต้องตัดบทถามเลยว่าสเปคเป็นชอบผู้ชายแบบไหนอันนี้คนฝากถามไง
สเปคเหรอ
ยิ้มอะไร เอาเร็วๆสเปคเป็นคนแบบไหน
สเปคมึงอย่าซูมหน้าใกล้ได้ปะ
เอาสเปคเป็นคนแบบไหนเร็วคนชอบคนแบบไหนอ่ะ
ก็คือคุณหนุ่มตีไง
หนุ่มตีแบบว่าตาสองชั้นแล้วก็
หนุ่มตีตาสองชั้นมีผมแบบแสกกลางใส่แว่นอะ
แล้วสีผิวเป็นไง
สีผิวแบบแทนน้ำผึ้งอะแบบเป็นผิว้ชายไทยแท้อะไรเงี้ย
เอ ย ทำไมต้องมาพูดอย่างนี้แล้วไม่บอกเลยว่าชอบพี่พิซซ่า
คือกูพูดเล่น
แย่พูดเล่นเดี๋ยวเราทุกคนจะตัดสินนะครับอย่างเงี้ย
โอเคกูรู้แล้วมึงจะถ่ายคลิปอะไร
คลิปอะไร
ก็คือจะเป็น feel เหมือนแกล้งจีบ
ไม่คลิปนี้ไม่ใช่แกล้งจีบจ้าพี่พิซซ่าจะพามาดูลีดเนาะอย่ามาหลงตัวเอง
โอเค
แต่ถ้าคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็ดี จะได้เล่นเต็มๆใช่
<laughs> อย่ามามัดให้มากอีปัดออก เฮ้ยอย่ามาตบผมเฮ้ยมึงเขามอง
ผมหอมอะ
อุ้ย จริงเหรออุ้ยซ่าอันนี้โรคจิต อันนี้โรคจิตปะเนี่ย
เอาถามก่อนเลยว่าเราเจอกันมากี่ปี
เราเจอกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเราเข้าปีอะไรวะ
ปี61
เข้าอ่ะปีพศอะไร
61ไง
61 7 ปีแล้วอ่ะเขาว่าอาถรรพ์นะมึง
เฮ้ย แต่ว่ามันไม่เป็นจริงจริงๆเราควรพัฒนาหรือเปล่าคิดว่าไงถ้าเราจะพัฒนา
เราอาจจะยังไม่พัฒนาเราจะอยู่อย่างนี้ไปกันก่อนเรื่อยๆ
คิดว่าไงถ้าพี่จะมีแบบว่าแบบมีพี่ชายแบบพี่เขย
อาจจะยังนะ
พูดดีๆนะเคยเห็นต้นไม้กินคนหรือเปล่า
เอ้ย
อะไร
มึงแล้วมึงเคยเห็นในนี้ไหมหญ้ากินคน
เคยเห็นแบล็คพิงค์กินคนในร้านเราปะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนตอนนี้เราถึงโรงอาหารนิเทศแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วเป็นไงกินเหมือนกันเลยเนี่ย
ไม่เหมือนจ้ะเพราะว่าฉันกินไก่ย่างเขาอัปเกรดใหม่นะแบบมีไก่ย่าง
<laughs> มือเจ็บเปล่า ให้ปอนไหม
ไม่ต้อง ขอบใจ
ถ้าไม่ปฏิเสธพี่พิซซ่าทุกอย่างเลยอ่ะ
เพราะว่าเราทำเองได้เราชอบช่วยเหลือตัวเอง
ทะลึ่งทุกคนคืออยากจะบอกว่าตอนที่ผมเรียนนี่ผมชอบมากเลยนี้ฮะนี่เดี๋ยวผมจะกินให้ฟังเอามาน้ำจิ้มละ
ก็ว่าอยู่ป้าเขาชมน่ารักซ่าตักให้ที่ไหนได้
ใครที่แบบว่าชอบกินข้าวมันไก่นะมากินที่มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพม.กรุงเทพครับ BU หวานเจี๊ยบ
ได้อะไรจากบิววะ
อืม
สับอวยขนาดเนี้ย
ถ้าได้รู้จักกันเนี่ย เอา
ไม่นับ
ถ้าไม่ได้เรียนมาอยู่เราก็ไม่รู้จักกันนะเจน
จริงเนาะมึงจำได้ป่ะเราเคยทำคลิปนี้ครั้งหนึ่ง ที่กูกลับจากอังกฤษครั้งแรก
ทำตอนไหน แล้วพี่เจนคิดว่าถ้าพี่เจนจบจากนี้พี่เจนจะไปทำงานอะไรอุ้ยเราเคยถามคำถามนี้กันไปแล้วตอนก่อนเรียนจบตอนนี้น้องเจนเป็นแอร์โฮสเตสนะทุกคน ภาคพื้นดิน
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรที่เจนทำอยู่
เป็นกราวภาคพื้นดินแหละถูกละกราวภาคพื้นดิน
อืมกินไหม
ไม่เอาลำมี
กินเอาซีน กินไหม
ก็ได้
อยากกินจริงเหรอ
ฉันชอบเผลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา
เดี๋ยวมองทำไมเดี๋ยวมาให้ความหวังกันได้ป่ะ
ไม่จะหมดแล้วดูดอ่ะ
ทะลึ่ง
แล้วพี่พิซซ่ามามหาลัยบ่อยไหมคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าแล้วเพราะว่าพี่พิซซ่าเรียนจบแล้วไงถ้าแต่ก่อนจะเข้าบ่อยอยู่อาจจะเข้ามาหาน้องๆบ้างแต่ถ้าไม่มีเจนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมาเนาะ
ฮะหรอ
ใช่
เสียงหลง
เอ้าเหรอ แล้วทำไมไม่มาบ่อยๆล่ะปกติพักอยู่แถวไหน
พักอยู่ฝั่งธน
พี่ถึงตอนอยู่รังสิตอ่ะ
เออเนาะ สมัยก่อนเรานั่งกินข้าวกันแถวเนี้ยจำได้ปะ
ใช่ จำได้หมดนั่นแหละ
แต่พิซซ่ากินในห้องน้ำ
เล่าสิว่าทำไมพี่พิซซ่าถึงกินในห้องน้ำน่าสงสารมากทุกคนเรื่องเนี้ยให้เจนเล่า
คือพิซซ่าหน้าเป็นแบบ
มันเป็นผื่น
พูดได้เหรอเป็นผื่นแล้วแบบ
มีอะไรไหลออกมา
เหมือนมีหนอง ไหลออกมาจริงๆแบบเต็มเนี่ย
เขาเรียกว่าน้ำเหลือง
มึงเหมือนศพเลยนะน้ำเหลืองอะ
ใช่ แล้วพิซซ่าก็เลยแบบว่าไม่กล้ากินข้าวกับเพื่อนไงกลัวเพื่อนรังเกียจ
That's it คือความจริงไม่มีใครรังเกียจไปเองเอาดีคือคิดไปเองไม่เขาแล้วเขาไปเล่าเขาเล่านะเขาเล่าแบบในห้องในชั้นเรียนนะ
มันก็เลยแบบ คนดูฟังไม่รู้เรื่องกันเดี๋ยวสรุปให้ตอนนั้นเนี่ยผมป่วยทุกคนแล้วทีนี้แบบว่าหน้ามันตรงนี้มันก็จะเป็นผื่นแบบว่าแล้วก็จะมีน้ำเป็นทางหน้าเลยเหมือนคนรถล้มมาเป็นหมูแดงอ่ะ
คือนางหน้า เจมีรูปอยู่นะ
ขึ้นรูปปังแล้วตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะเขายังไม่ได้ใส่แมสใส่อะไรกันแต่ผมใส่แมสมาทุกวันเลยแล้วแมสเปื้อนทุกวันนะ
ใช่ จริงเหรอ
แล้วปกติเขาแบบเรียนเสร็จเขาก็จะแบบไปหาแบบว่า
อะไรทำ
หาเดินเล่นหากินนู่นกินนี่แต่ผมจะกลับก่อนเลยเนาะ
คนนี้ไม่ กลับ
ทุกคนลองสังเกตช่วงหนึ่งที่ผมทำ YouTube ตอนปีหนึ่งอ่ะผมจะไม่ค่อยเปิดหน้าเว้ยใครจะรู้ว่าโตมาหล่อขนาดนี้ ทำหน้าให้มันดีๆนะ ไปทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวพาไปเดินเล่นกันดีกว่าไปย้อนเรื่องความหลังกัน
อืม อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะ
คนอุ้ยเขามอง
เฮ้ยเราเหมือนเราเดินตรงนี้กันด้วยกันบ่อยมากอะ
กับเพื่อนด้วยค่ะอีก10
คิด
กว่าคนเนาะ
มั่วเราเดินด้วยกันสองคนเอาจริงๆอันนี้ถามตรงๆช่วงปีหนึ่งอะคิดอะไรกับพี่พิซซ่าพูดออกมา <laughs> อย่ามาขำกบเกลื่อน
คิดอะไรไหมเหรอ
เห็นช่วงนั้นมาแบบวอลแวร์กับพี่พิซซ่าบ่อยๆ
ไม่เห็นเป็นคนน่าสงสารคนนึง คือตอนนั้นอ่ะพี่ อีซ่ามัน
พี่พิซซ่า
<laughs> อีซ่ามันไม่ค่อยมีเพื่อนใช่ป่ะแล้วแบบว่ามันดูแบบดูเหงาอ่ะช่วงเข้าแรกๆเลย YouTube อ่ะทำ YouTube แรกๆเลยที่แบบนี่ไม่เชื่อว่าทำ YouTube ไม่เชื่อเลย
ใช่เพราะว่าตอนเข้ามาตอนแรกไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกใครนะว่าพี่พิซซ่าทำ YouTube
อ่ะมีคนรู้ได้ไง
ก็มีคนติดตามไง
อ๋อก็เลยรู้
ใช่คนสนิทจะรู้ว่าทำไงแล้วทีนี้ก็ไปพูดกันปุ๊บแล้วมันก็มีหลายคนก็ไม่เชื่อเนาะ
ไม่เชื่อ
วันแรกๆที่เรารู้ก็ช่วงวันที่ไปถ่ายคลิปอเจ้าไง
<laughs> มึงยังมีรูปอยู่ปะเอาเจ้าไอ้ปาล์มแต่งอ่ะ
มี เดี๋ยวขึ้นอเจ้าให้ดูปังอเจ้าคืออะไร
ไม่ เราแต่งตามราชการไงชุดตามราชการ
ใช่ มันเป็นงานเว้ยทุกคน
มันเป็นใช่
แล้วเราก็แบบว่าไปนี่เนาะไปอะไรนะเมืองอะไรนะจังหวัดอะไรนะที่ปามาอยู่อะ
ราชบุรี
ราชบุรี ขับอะไรไปแท็กซี่คือตอนแรกกับผมมาขับแท็กซี่ปลดป้ายทุกคนคันละ60,000นะแต่แม่ซื้อให้อะมันเลยติดลำดับแล้วขากลับเป็นไงบอกเขาไปเฮ้ยเราความหลังกับเราเยอะมากเลยอะเจน
ขับแท็กซี่ ขากลับ ขากลับก็ดับไงคะ
ขากลับแล้วก็มีเพื่อน
เหมือนแบบว่าเหมือนมีเสียงเครื่องควันออกควันออกควันออกจากตรงกระโปรง
ควันออก จากฝากระโปรงคือผมไม่รู้ไงว่าเวลารถดับอะมันต้องเปลี่ยนเป็นน้ำมันก่อนตอนนั้นดับหน้านิเทศอะกูสตาร์ทปัง ควันทั่วมาแล้วคนถ่ายคลิปเต็มมากูรู้รถจะไฟไหม้ โคตรฮาแล้วเพื่อนลงจากรถมาเลยเพื่อนอายไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไปไหนกันต่อไปดูข้างหลัง
เราจะไปเดินข้างหลังบ้าง
ใช่ไปเดี๋ยวไปข้างหลังกันดีกว่านะจุ๊บจุ๊บ นี่เจนดูดิแบบว่าเขาแบบมีที่รอรถลัง
มึงสมัยไม่สมัยเราไม่มีนะ
ทำไม
เดินข้ามมาแล้วก็มารอ
<laughs> เอาเรา
สมัยนี้เขามีแบบป้ายนั่งรอรถ
ก็เราจบไปอะไรๆมันก็ดีขึ้น
นี่เขามีอันนี้เขามีสกูตเตอร์ให้ขับ
นี่สกูตเตอร์ทุกคนดูดิ ที่สมัยเรา
สมัยกูเราไม่มีนะเราเดิน
อยากลองขับสกูตเตอร์ปะ
อุ้ยเดี๋ยวล้มดิ
รู้ไหมว่าถ้าเขามีแฟนอะสกูตเตอร์เขาขับกันยังไง
ขับคนเดียวค่ะ
เขาขับสองคนถ้ามีแฟนอะ ไปเดี๋ยวพาไปขับสกูตเตอร์สองคน
คือมึงทำคลิปแกล้งไม่เลิกกูเชื่อ
<laughs> ทำไปดีนะโอเคเดี๋ยวรอรถรางมาแล้วเฮ้ยตื่นเต้นเหรอ
โอ้ย รถลางมาแล้ว ไวจังวะทำไมเรารอ
มาแล้วรถรางนิดเดียว
ที่มันที่เฟอ
รถรางใหญ่มากรถรางข้างหลังเนี่ยเอาเร็วๆคิดถึงไหมคิดถึงอยู่ข้างหลัง
ไม่ค่ะมึง ไม่ ไม่ มึง อ๋อ
คือตอนนี้หลังมอมันไม่มีไอ้นี่เว้ยไม่มีแบบว่าที่จอดใหม่ละเขาก็เลยแบบ
ไม่มีที่จอดใหม่คนก็เลยต้องมาจอดอย่างเงี้ยเหรอ
นี่เขาเลยรถซิ่งแก๊งรถซิ่งเขาเลยมาจอดกันแถวๆนี้เห็นไหม
ตอนไอ้นี่ไง
อุ้ยเจนปกติเจนแบบว่าก็เคยนั่งรถบิ๊กไบค์กับพี่พิซซ่า
ว้าย
ไหนเจนเคยนั่งรุ่นไหนพี่พิซซ่าไหนดูสิ ดูดิทุกคนแก๊งบิ๊กไบค์เขาก็ยังอยู่นะครับเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เคยแบบว่าเติมน้ำมันให้เนาะ
เราไม่ลืมกำพืช
ตอนนั้นเราขับรุ่นอะไรบอกเขาไป
นินจา300
คือแบบทุกครั้งที่น้องเจนไปโหน้องเจนชอบกอดแอบกอดเอวพี่พิซซ่า
เฮ้ย
มายืนตรงนี้
จับกูจับไหล่ค่ะกูจับแค่ไหล่อย่างนี้ไม่ต้องมาซบนะ
มั่ว เอาเดี๋ยวพาไปย้อนวันวานกับน้องเจนหน่อยเร็วมาอันนี้ขออนุญาตเอาเพื่อนนั่งด้วยได้ไหมครับเนี่ยโอ้เต็มใจนะ ยกล้อได้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่เบิ้ลแล้วก็บอกว่าแก๊งนี้เองแหละ ขึ้นมา
มึงทำดีๆเด้อ จริงๆฟ้ากูกลัว
นี่ดิ ไอเจนเป็นอะไร เป็นอะไร
เอาอีกแล้ว
เอ้ทุกคนตอนนี้เราก็มาย้อนความหลังทุกคนตอนแรกข้างหลังมองมันไม่ใช่อย่างนี้เนาะ
อุ้ย ใช่
ข้างหลังมองมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเว้ย ดูดิทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะเจน
อุ้ยอุ้ย มึงอีพิซซ่าเขาชอบอะไรแบบนี้จริงๆเหรอ
โอ้ตอนนี้เราก็มาอยู่หลังมอแบบใหม่แล้ว
ใช่หลังมาแบบใหม่แบบสับ
คิดถึงเจนนะอุตส่าห์หนีน้องมาเพื่อที่จะเฉลยความจริง
เฉลยความจริงว่าถ่ายกูอีกแล้วค่ะ ถ่ายคลิปกูอีกแล้ว
เอา ไม่เราก็แบบถ่ายไปงั้นแหละน้ำหยดลงหิวทุกวันหิวยังกระ
หิวไม่
นับภาษาอะไรจากหัวจา
อันนี้หิวไม่ก่อน แต่ว่าพื้นก่อน
เอาฝากวาร์ปหน่อยเร็วใครอยากให้น้องเจนมาออกอีกเม้นไปก่อนอ่ะฝากวาร์ปก่อน
อย่าอย่างนั้นนะอย่าพูดอย่างนั้นนะ
ฝากวาร์ปก่อนเร็ว
JJNESUWAN แล้วก็ขีด
โอเคก็เดี๋ยววันนี้อาจจะจากไปก่อนอาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าใครอยาก
ท้องฟ้าสวยมาก
แล้วใครสวยกว่าก็อยู่ตรงนี้ไง
คือกลัว
เดี๋ยวถ้าใครอยากดูคลิปอะไรของเราอีกก็คลิปหน้าอาจจะไปเครื่องเล่นไหมแบบไป
เฮ้ยอยากไป
จีบกันที่เครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จีบคือไปเล่นเฉยๆไม่จีบ
พูดดีๆนะ
ชอบเอาใกล้ๆหน้าคือไม่จีบแต่ว่าไปแบบไปเล่น
คิดถึงตอนปีหนึ่งที่เขาจีบผมอะจำเป็นตอนนี้เป็นจำมี่ได้ไปทุกคนงั้นเดี๋ยวผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด
พูดไปเรื่อยอะ
subscribe กันนะครับใครอยากให้มี EP 3 ก็ตอบคอมเมนต์มาเลยนะครับผม
ไม่เอาค่ะ พอแล้วค่ะ
คนดูอยากดู
จบที่นี่ค่ะ
ไม่แค่นี้แหละ